แต่ว่าอีกหนึ่งเรื่องครับที่เป็นละครฟอร์มยักษ์แห่งปีครับขาดไม่ได้เลยครับก็คือพนมนาคาครับเรื่องนี้ต้องบอกเลยครับตั้งแต่ชื่อของผู้กำกับครับผู้กำกับโอ้โหมาแล้วนะพญานาค
คุณนี่แหละมันเป็นเรื่องของความเชื่อ
ครับผม
แล้วที่สำคัญมันคือละครฟอร์มยักษ์แห่งปีจริงๆคุณผู้ชมเรื่องความเชื่อเอาจริงๆเรื่องของพญานาคคนเชื่อกันเยอะเหลือเกินนะคะแล้วเชื่อแม้กระทั่งแบบว่าไปบูชาไปขอพรเรื่องของความรักนี่แหละก็เลยเป็นหนึ่งสิ่งที่พนมนาคาตั้งใจรังสรรค์ความยิ่งใหญ่แล้วผู้กำกับนะคะพี่สันต์ศรีแก้วหล่อ
ใช่ผู้กำกับมือรางวัลนะครับมาถ่ายทอดในครั้งนี้ฮะที่สำคัญครับเป็นตำนานความรักที่มาแสดงโดยน้องตรีภรภัทรและกรีนอัษฎาพรโอ้โหโคจรมาเจอกันครั้งแรกในพนมนาคาน่าสนใจขนาดไหนวันนี้เรามีมาให้ชมกันด้วยครับ
เป็นโปรเจกต์ยักษ์ใหญ่เลยก็ว่าได้เลยทีเดียวเพราะว่าสำหรับผู้กำกับคนนี้นะฮะเขาเรียกว่าเล็กๆไม่ใหญ่ๆสัน
จริงอย่างที่คุณบอยถกลเกียรติบอกไว้ค่ะเพราะละครพนมนาคาคือความอลังการที่จะเต็มทั้งงานภาพงานบทกับเรื่องราวความเชื่อองค์พญานาคความรักและความลี้ลับสุดแฟนตาซีที่งานนี้ได้ตรีภรภัทรโคจรมาร่วมงานกับกรีนอัษฎาพรเป็นครั้งแรกรับประกันคุณภาพโดยการรังสรรค์ของผู้กำกับมือทองสันต์ศรีแก้วหล่อ
ถึงเวลาแล้วที่พวกเจ้าจะต้องชำระกรรมที่มีต่อกัน
ถ้าเธอรู้ว่าข้าเป็นใครข้ากลัวว่าเธอจะรับไม่ได้ขอรับ
ยากที่สุดตั้งแต่เคยทำละครมา ยากมากยากปัญหา1.8 ล้านแล้วก็แบบว่า จนบางช่วงถึงกับท้อไม่คิดว่าจะผ่านมาได้
ยินดีต้อนรับสู่พนมนาคาอนันชลี
เนกชาติ
อนันตชัยต่อให้มึงต้องบำเพ็ญเพียรเป็นพันปีเพื่อจะได้เกิดมาเป็นมนุษย์และรักกับอนัญชลีกูจะขัดขวางยิ่งกว่าที่กูเคยทำ
ยิ่งกว่า masterpiece อีกครับเรื่องนี้ <laughs> เราตั้งใจกันมากแล้วเราไม่คิดว่ามันจะออกมาเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยเราไม่เคยเห็นภาพเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยแต่พอออกภาพออกมาให้เห็นแล้วอ่ะเรารู้สึกคุ้มเหนื่อยครับคุ้มกับที่เสียหยาดเหงื่อคุ้มกับที่เสียน้ำตาไปครับคุ้มจริงๆครับ
ตอนที่เราเข้าไปเป็นตัวละครแล้วเราเล่นอ่ะมันมีอะไรหลายอย่างที่เราแบบว่าให้น่าค้นหาเพราะฉะนั้นกิ้งเชื่อว่าคนดูเองก็อยากจะค้นหาตัวละครและเรื่องของเราเหมือนกัน ยินดีต้อนรับสู่พนมนาคา
ดูละคร ซีรีส์ ซิทคอม วาไรตี้ คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป oneD.